มีคนถามมานะครับว่าในชีวิตที่เขาเกิดมาเนี่ยเขายังไม่เคยมีโชคลาภเลยนะครับยังไม่เคยถูกลอตเตอรี่ยังไม่เคยถูกหวยเลยนะครับไปเสี่ยงโชคไปจับฉลากเขาก็ไม่เคยได้เลยนะครับแล้วจะมีวิธีไหนนะครับที่จะช่วยเขามีโชคลาภบ้างนะครับทั้งที่เขาก็สวดมนต์ทำบุญทำสังฆทานนะครับผมมีเคล็ดลับบางอย่างที่ผมคิดว่าทุกคนสามารถจะทำเองหรือว่าเป็นเคล็ดลับที่หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกาบาตกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับเพราะว่าทุกคนที่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปและกลับได้ร่วมสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมนะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยรายได้จาก YouTube ค่อยๆจะสะสมเข้าไปสร้างนะครับภารกิจปีที่แล้วก็ลุล่วงด้วยดีนะครับก็คือ ได้สร้างพระประธานสร้างศาลาสร้างแท้งน้ำนะครับ ก็เป็น ความสำเร็จที่ถือว่าก็ปาฏิหาริย์มันบางส่วนหนึ่งนะเพราะว่าปัจจัยจริงมันไม่พอนะมันก็พอดีก็ได้ปัจจัยมาจาก YouTube มาช่วยเสริมนะครับ ก็ภารกิจปีนี้นะครับก็กะว่าจะสร้างพญานาค9เศียรสูง10เมตรครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีบุญวาสนามีปัจจัยพอที่จะไปทำหรือเปล่านะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปช่วยกันดูคลิป ช่วยกันกดติดตามเนี่ยก็จะได้รายได้จาก YouTube ค่อยๆสะสมเข้าไปก็หวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดทุกคนจะได้ร่วมบุญกับผมนะครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะครับพูดถึงว่ามีคนสงสัยแล้วก็ถามมานะครับว่า ในชีวิตของเขาเนี่ยไม่เคยถูกโชคลาภเลยไม่เคยถูกหวยไม่เคย จับฉลากอะไรก็ไม่เคยได้เลยนะครับทั้งที่เขาทำบุญเขานั่งสมาธิสวดมนต์ด้วยนะครับแต่ไม่เคยมีโชคลาภเลยนะบางทีเขาได้เลขมานะครับพองวดที่เขาซื้อมันก็ไม่ออกนะครับส่วนพอเขาได้มาอีกเขาไม่สนใจไม่ซื้อดันออกหรือบางทีเขาคิด อยากจะซื้อ มันก็แบบซื้อไม่ทันก็เลขนั้นดันออกแต่พอโอเคได้มามั่นใจว่าซื้อตัวเนี้ยถูกแน่นอนพอซื้อไปก็ไม่ถูกอีกอย่างเงี้ยมันจะมีวิธีไหนนะครับนอกจากที่บอกไว้ทำบุญหรือว่าสวดมนต์แล้วนะมันมีอันนึงครับที่เป็นตัวเลขที่มาตรงตามบุญวาสนาของคุณเดี๋ยวผมจะบอกว่าตัวเลขนี้จะเอาไปทำอะไรนะแล้วสาเหตุที่ให้คุณจดตัวเลขไว้เพื่ออะไรนะครับก็เอามาไล่ตามวันก่อนครับ ไล่จันทร์ถึง อาทิตย์นะฮะเอาไล่วันอาทิตย์วันแรกก่อนนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะทุกคนก็อาจจะจดเอาไว้นะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะเลขมหามงคลที่ตรงกับบุญวาสนาของคุณนะก็จะเป็นเลข3 4กับ7นะฮะส่วนเลขกาลกินีเนี่ยก็คือจะเป็นเลข6นะฮะถามว่าทำไมถึงต้องเป็นเลข6นะเพราะว่าถ้าคนวันอาทิตย์นะฮะใช้เลข6เนี่ยเป็นเลขแบบที่ว่าคุณใช้เลข6ประจำเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยรักสบายเกินไปนะครับมันมีแต่ความสุขลุ่มหลงเกินไปมันทำให้คุณเนี่ย อาจจะพลาดอะไรสิ่งดีๆบางอย่างซึ่งมันไม่ถูกโฉลกกับคุณนะฮะอันนี้คือเลข6ที่เขาบอกว่าตามตำราเขามาว่าอย่างนั้นนะส่วนคนที่เกิดวัน จันทร์นะฮะคือเลขมหามงคลที่ตรงตามบุญวาสนาของคุณก็คือเลข4 7กับ5นะครับส่วนเลขกาลกินีที่ส่งผลกับคุณคือเลข1นะครับเพราะว่าเลขนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่โอเคมีความมั่นใจในตัวเองมากสูงแล้วก็เชื่อมั่นตัวเองจนคุณอาจจะแบบดูหลงตัวเองไปเลยนะอาจจะส่งผลที่มันแข็งก้าวหรือคนรู้สึกว่ามีความมั่นใจเกินไปเด็ดเดี่ยวเกินไปเด็ดขาดเกินไปจนดื้อนะครับส่วนคนที่เกิดวันอังคารนะครับเลขมหามงคลของคุณนะฮะก็คือเลข7 5กับ8นะครับส่วนเลข กาลกินีที่คุณไม่ควรจะสนใจเท่าไหร่นะคือเลข2นะเพราะว่าเลขนี้มันทำให้คุณเป็นคนที่บางทีหูเบา คิดฝันจินตนาการเกินจริงไปแล้วก็หลงเชื่อคนอื่นใจอ่อนมากเกินไปส่งผลเสียกับดวงชะตาของคุณนั่นเองนะครับส่วนคนที่เกิดวันพุธนะคนที่เกิดวันพุธนะฮะตัวเลขตรงตามบุญวาสนาที่เป็นมหามงคลกับคุณก็คือเลข5 8กับ6นะครับส่วนเลขที่เป็นกาลกินีที่จะส่งผลไม่ดีกับคุณคือเลข3นะเพราะว่าจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเจ้าอารมณ์ขี้โมโหเป็นคนที่เหมือนกับว่าบางที เอาแต่ใจแล้วก็หัวฟาดหัวเหวี่ยงปวดแบบเหมือนกับว่า เวลาใครทำอะไรพูดอะไรคุณก็จะอารมณ์ขึ้นได้ง่ายนั่นเองนะครับคือเลข3ตรงนี้ส่งผลกับคุณที่มันเป็นกาลกินีนะคนที่เกิดวันพุธนะคนที่เกิดวันพฤหัสนะฮะเลขมหามงคลคุณก็คือ6 1กับ2นะครับส่วนเลขกาลกินีของคุณก็คือเลข7นะฮะเพราะว่าชีวิตคุณเนี่ยที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยคุณจะต้องเหนื่อยนะครับชีวิตคุณต้องดิ้นรนต่อสู้ด้วยตัวคุณเองคุณถึงจะสำเร็จนะทำอะไรคุณก็จะเหนื่อยกว่าคนอื่นก่อนแล้วคุณก็ค่อยจะสำเร็จดังนั้นถ้าคุณมีเลข7ในชีวิตคุณอีกเนี่ยคุณจะยิ่งเหนื่อยหนักเข้าไปใหญ่เลยนะดังนั้นเลขนี้มันจะส่งผลไม่ดีกับคุณนะและเดี๋ยวเลขทุกอย่างที่บอกมาจะเอาไปทำอะไรที่ผมจะบอกนะคนที่เกิดวันศุกร์นะคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเลขมหามงคลของคุณคือจะเป็นเลข2 3กับ4นะครับที่จะส่งผลตามบุญวาสนาของคุณนะครับและเป็นมหามงคลกับคุณวัดดวงวาสนาคุณนะครับส่วนเลขที่เป็นกาลกินีกับคุณก็คือเลข8นะครับเพราะว่าคุณจะลุ่มหลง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 ในกิเลสมัวเมานะฮะแล้วก็อาจจะทำให้คุณนั้น ต้องชีวิตคุณอาจจะตกในเขาเรียกนะ มัวสิ่งมัวเมาอบายมุขต่างๆได้ง่ายนะครับถ้ายิ่งมีเลข8เข้ามาในเกี่ยวข้องชีวิตคุณเนี่ยคุณอาจจะหลงระเริงในอบายมุขอะไรได้ง่ายทำให้ชีวิตคุณอาจจะเสียหายในเรื่องการที่คุณหลงเชื่อหรือถูกหลอกได้ง่ายนะครับส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะครับเลขมหามงคลตามบุญวาสนาคุณก็คือเลข8เลข1กับเลข6นะครับถามว่าทำไมวันเสาร์จะมีเลข8ได้เพราะว่ามันมีบางอย่างที่มัน support กันนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับส่วนเลขที่เป็น อะไรกาลกินีของคนที่เกิดวันเสาร์คือเลข4นะเพราะว่าบางทีคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยคำพูดคำจาบางทีพูดไปมันก็พูดแทงใจดำคนอื่นไปแล้วมันยิ่งถ้าเกิดใช้เลขนี้เข้ามาในดวงชะตาคุณเนี่ยจะส่งผลให้บางทีคุณคนพูดเก่งก็จริงแต่พูดแล้วไปทิ่มแทงสร้างศัตรูโดยที่คุณคาดไม่ถึงนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับส่วนเลขที่บอกมาว่าที่เป็นเลขมหามงคลของคุณเนี่ยคุณนำเลขพวกนี้นะครับเอาไว้เวลาคุณไปเสี่ยงโชคนะครับสมมติคุณจะซื้อลอตเตอรี่นะเลขท้ายนะคุณขอให้มีเลขมหามงคลของคุณเนี่ยอยู่ใน3ตัวท้ายของคุณจะสลับซ้ายขวาสลับไปตรงไหนก็ได้หน้าหลังคุณก็ตามสะดวกนะครับอย่างเช่นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยคุณจะซื้อ3 4 7 4 7 3อะไรอย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยคุณซื้อแต่เลขตัวนี้นะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับแล้วมันจะส่งผลให้คุณมีโชคลาภแบบปาฏิหาริย์นะส่วนถามว่าถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์เราใช้เลข3 4 7ได้ไหมคือเลข3กับเลข7เนี่ยเป็นเลขแบบว่า มันเป็นเลขบาปเคราะห์นะครับคือจริงๆเราไม่อยากจะให้เอาไปใช้ในเบอร์โทรศัพท์นะเพราะว่าถ้าเรามีในดวงชะตาบุญวาสนาเรามีพลังของเลข3กับเลข7อยู่แล้วถ้าเราเอาเบอร์โทรศัพท์เราไปใช้เลข3เลข7ด้วยเนี่ยจะยิ่งทำให้เราเนี่ยอารมณ์ร้อนหนักเข้าไปอีกแล้วทำให้เราต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจมากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยที่มีเลข มหามงคลเป็นเลข3กับเลข7อยู่ใน บุญวาสนาอยู่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เป็นคนที่บางทีก็เอาแต่ใจอยู่แล้วและบางทีเป็นคนที่มีเรื่องให้หนักใจเหนื่อยใจอยู่ตลอดอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดคุณเอาเบอร์โทรศัพท์มาใช้หรือบ้านเลขที่ที่มีใช้เลข3เลข7เสริมหนักเข้าไปเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้คุณเนี่ยยิ่งเหนื่อยทำให้คุณยิ่งอารมณ์หงุดหงิดถามว่างั้นเราควรจะเป็นเลขอะไรก็คือเลขอื่นได้หมดไม่ควรเอาเลข6อะฮะก็คืออาจจะเอาเลข 5 1 5 5 1อะไรอย่างนี้นะครับก็คือเลขปกติทั่วไปเนี่ยนอกจากโอเคคุณอาจจะเอา4แล้วก็เอา1เอา5หรือเอา4 5 1อะไรอย่างนี้นะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะคือขอให้มีเลขมหามงคลเข้าไปเลขหนึ่งไม่จำเป็นต้องเอาเลข3เลข7เลข4แต่ถ้าเกิดซื้อลอตเตอรี่ถ้าซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยคุณ เก่งๆ3ตัวเลย3 4 7 4 7 3อะไรอย่างนี้เลยที่เฉพาะซื้อลอตเตอรี่นะแต่ถ้าเป็นบ้านเลขที่หรือเบอร์โทรคุณก็เอาเฉพาะเลข4กับเลข4ตัวเดียวเลข3เลข7ไม่ต้องเอามาใช้ก็ได้นะครับส่วนคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับก็คือเลขมหามงคลของคุณเป็นเลข475นะครับดังนั้นคุณซื้อลอตเตอรี่ก็คือซื้อ475 574 745อะไรอย่างเงี้ยวนไป3ตัวนี้ก็ได้นะครับแค่นี้พอส่วนเบอร์โทรศัพท์ของคุณหรือบ้านเลขที่คุณเนี่ยคุณเลือกเอาเฉพาะเลข4หรือเลข5หรือเลข5หรือเลข4ก็ได้นะครับส่วนเลข1คุณไม่ต้องเอามาใช้ก็ได้คุณอาจจะเลือก4 5หรืออาจจะเอาเลขอื่นนะเป็นเลข3ก็ได้ฮะ ไม่ใช่เลข6ก็ได้แต่เลข6ของคุณอาจจะเป็นเลข4 6 5อย่างเงี้ยก็เอามาเป็นเลขเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับแต่เราไม่เอาเลข7มาเพราะว่าคุณก็จะทำให้คุณยิ่งเหนื่อยอกในใจในเบอร์โทรศัพท์นะฮะหรือบ้านเลขที่นะฮะดังนั้นเนี่ยอันนี้คือลองไปพิสูจน์กันดูคนที่เกิดวันอังคารนะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยคุณก็ซื้อลอตเตอรี่กันเลยฮะคือเลข758หรือ785 3ตัวเนี้ยสลับกันเลยคุณซื้อทุกงวดเลยซื้อแต่เลขตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่าคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนเดี๋ยวคุณจะมีโชคลาภแบบปาฏิหาริย์ส่วนการจะเสริมให้พลังเลขตัวเนี้ยมันส่งผลกับคุณมีโชคเร็วแค่ไหนเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะดังนั้นคนที่ เกิดวันอังคารเนี่ยถ้าคุณจะใช้เบอร์โทรศัพท์หรือบ้านเลขที่เนี่ยคุณก็ไม่ต้องเอาเลข7เลข8มาเกี่ยวก็ได้ถ้าคุณไม่ได้เอา789นะเพราะว่าบางทีเลข7เลข8เนี่ยคุณมันแม้จะเสริมคุณก็ตามแต่มันจะทำให้คุณเนี่ยลุ่มหลงแล้วคุณก็จะต้องเหนื่อยเหนื่อยในการที่จะต้องหาเงินหาทองเพื่อให้คุณเนี่ยได้ใช้หรือให้ได้ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำอยากจะเที่ยวอยากจะเสวยสุขอยากจะตามใจกิเลสต่างๆเพราะเลข7กับเลข8มันเป็นแม้จะเป็นเลขคู่มิตรกันก็ตามนะแต่ว่ามันจะทำให้เราเหนื่อยมันจะทำให้เราไม่สงบดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้เอา ทำธุรกิจใหญ่โตคุณไม่ต้องเอาเลขมังกร789ก็ได้คุณเอาแค่เลขที่มีเลข5ก็ได้ดังนั้นคุณเอาจะเอาเป็นเลข5คู่กับเลข4ก็ได้คือไม่เอาเลข2คุณเอาเลข5เลข4หรือเลข5เลข1หรือเลข4ก็ได้ซึ่งเราไม่เอาเลขกาลกินีคือเลข2ดังนั้น บ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์คุณอาจจะมีเลขเนี่ยฮะมีแค่เนี่ย5เลข4เลข6เลข1อยู่ในเบอร์โทรศัพท์แค่นี้พอวนอยู่แค่นี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือจะเสริมดวงคุณอยู่แล้วนะครับส่วนคนที่เกิดวันพุธนะคนที่เกิดวันพุธนะครับคือคุณมีเลขมหามงคลคือเลข586ดังนั้นคุณซื้อลอตเตอรี่ก็คือ586 685 865 856วนอยู่แค่นี้พอมันแค่นี้ก็โหซื้อเยอะแล้วนะครับส่วนบ้านเลขที่หรือเบอร์โทรศัพท์คุณไม่ต้องเอาเป็นต้องเอามีเลข8ก็ได้นะครับเพราะว่าถามเลข8มันจะส่งผลในความลุ่มหลงนะแล้วคุณก็ไม่ต้องเอาเลข3มาเกี่ยวข้องเพราะมันเกี่ยวถึงเรื่องอารมณ์ในการที่คุณอาจจะเอาอารมณ์ หงุดหงิดง่ายขี้โมโหง่ายคุณอาจจะเอามีแค่เบอร์เลข5เลข6หรือเลข4หรือเลข2ก็ได้โอเคหรือมีเลข1ก็ได้อาจจะเป็น1 5 6 1 5 4 6 2อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ไม่เอาเลข8เลข7เลข3 3 7 8ไม่เอาคนไม่เอาอยู่ในเบอร์โทรศัพท์สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคนที่เกิดพฤหัสนะครับคุณซื้อเลยฮะว่าเลข612 216อะไรอย่างเงี้ยวนอยู่ตรงนี้นะครับเลขใดเลขหนึ่งนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์หรือ บ้านเลขที่นะครับหรือทะเบียนรถต่างๆเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องเอาไม่ควรเอาเลข7หรือเลข ถามว่าเลข7เลข8มันส่งให้ผลให้คุณเหนื่อย ดังนั้นคุณจะมีเลข5เลข2เลข1เลข4อะไรก็ตามสะดวกแต่ไม่เอาเลข7กับ8เพราะว่า7เนี่ยมันทำให้คุณยิ่งเหนื่อยปกติคุณต้องขับรถคันนี้ยิ่งเหนื่อยเหนื่อยอกเหนื่อยใจอาจจะต้องมีปัญหาซ่อมนู่นซ่อมนี่มากกว่าปกติปกติรถมันก็ต้องเสียอยู่แล้วยิ่งมีเลข7เข้าไปยิ่งเหนื่อยใจขับแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องเจอแต่งานหนักๆเจอแต่อะไรที่มันต้องให้เราเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาคนที่เกิดพฤหัสอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะส่วนคนที่เกิดวันศุกร์นะคนที่เกิดวันศุกร์คือเลขมหามงคลคือ2 3 4คุณก็ซื้อเลขเนี้ยเลขลอตเตอรี่3ตัวท้ายแค่เนี้ยหรือจะ3ตัวหน้าหรือลอตเตอรี่ที่มีเลข3ตัวเนี้ยก็โอเคแต่ไม่เอาลอตเตอรี่ที่ไม่เอาเลข8นะครับนั่นคือมันจะเป็นทำให้คุณเนี่ยบางทีมันไม่ถูกโฉลกกับเราแค่นั้นเองส่วนบ้านเลขที่เนี่ยคุณก็เอาเลยฮะได้หมดเลย2 3 4 4 3 2อะไรอย่างเงี้ยก็คือวนอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ไม่เอาเลข8เข้ามาเกี่ยวข้องไม่งั้นถ้าบ้านเลขที่คุณมีเลข8มาเกี่ยวข้องมันหรือว่ามีเลข7มาเกี่ยวข้องมันจะทำให้คุณเหนื่อยแล้วบางทีคุณก็ลุ่มหลงในอบายมุขมากเกินจนไม่สนใจการทำมาหากินนะคนที่เกิดวันศุกร์นะส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะเลขมหามงคลก็คือ816ถามว่าเอ๊ะทำไมวันเสาร์ใช้เลข8ได้ เลข1เลข8ได้ทำไมวันอื่นเลข8ไม่ได้คืออย่างนี้ครับคือวันเสาร์นี่นะฮะคือเขาเป็นคนที่ดวงแข็งถามว่าแม้ว่าเขาจะเจออบายมุขบางอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ควรจะเอาเบอร์เลข8เนี่ยมาใส่ในเบอร์โทรศัพท์ถ้าไม่ได้เอาเป็น7คู่มิตรคือ789อย่างนี้นะถ้าเป็นลักษณะเลขมังกรอย่างนี้แต่สำหรับคำว่า789หรือเบอร์มังกรเนี่ยหรือ289เบอร์หงส์พวกนี้นะฮะ เบอร์พวกนี้มันจะเหมาะเฉพาะบางคนเท่านั้นหรือเหมาะเฉพาะคนที่ทำธุรกิจบางประเภทเท่านั้นไม่ใช่เบอร์มังกรหรือเบอร์หงส์จะเหมาะกับทุกคนหรือใช้ของกับทุกคนนะบางคนเนี่ยสมมตินะขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างใช้เบอร์มังกร789ถามว่าโหเบอร์นี้ดีมากเลยแต่คนที่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปใช้เบอร์นี้กลายเป็นว่าเก็บเงินไม่อยู่กลายเป็นว่าหน้าใหญ่ใจโตใช้เงินเก่งหาเงินเท่าไหร่ก็ใช้หมดแล้วมาหวังว่าจะได้โชคลาภใหญ่ในเมื่อธุรกิจที่คุณทำเนี่ยคุณไม่ได้ทำรับเหมาก่อสร้างไม่ได้ประมูลงานไม่ได้เล่นหุ้นโอกาสที่คุณจะได้ใหญ่ๆโตๆก้อนใหญ่ๆโตๆมันไม่มีมันน้อยมากแทบไม่มีเลยแต่มันจะทำให้คุณเนี่ยนิสัยคุณใจใหญ่เมื่อคุณได้เงินมาจากวิธีใดก็ตามกู้ยืมหรืออะไรก็ตามหรือว่าอยู่ดีๆก็ขายสินทรัพย์อะไรบางอย่างได้เงินมาก็ตามมันจะหาทางให้คุณได้เงินมาบางอย่างแม้จะเป็นหนี้ก็เอาแล้วเมื่อคุณได้เงินมาคุณก็ใจใหญ่ที่จะกล้าซื้อกล้าจ่ายดังนั้นเนี่ย789 289ไม่ใช่เบอร์ทุกคนที่จะเหมาะใช้ดังนั้นคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยแม้จะเบอร์มหามงคลจะมีเลข8เข้าไม่เกี่ยวข้องแต่จริงๆแล้วก็ไม่ควรจะเอามาใส่ในเบอร์โทรศัพท์เหมือนกันเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยยิ่งลุ่มหลงหลงอบายมุขหลงมัวเมาในสิ่งที่ยั่วยวนยั่วยุได้ง่ายนะฮะคนที่เกิดวันเสาร์ดังนั้นในเบอร์โทรศัพท์หรือบ้านเลขที่เนี่ยเอาเฉพาะมีเลข1หรือเลข6หรือเลข5หรือเลขแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะคือส่วนเลขที่ไม่ควรจะมีอยู่ในบ้านเลขที่หรือเบอร์โทรศัพท์ก็คือ เลข 378 อันนี้ก็ไม่ควรจะมีอยู่ในเบอร์โทรศัพท์เลข4ก็ถามว่าเป็นเบอร์กาลกินีของคนที่เกิดวันเสาร์ถามว่าถ้าเกิดคนวันเสาร์ใช้เลข4มันจะทำให้ยิ่งคนที่วันเสาร์เนี่ยบางทีเป็นคนที่พูดตรงมันก็ทำให้เป็นคนที่พูดแรงเกินไปไม่เข้าหูคนพูดเก่งแต่กลายเป็นพูดแล้วเกิดศัตรูคู่อาฆาตถ้าใช้เลข4เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยยิ่งพูดมากพูดแล้วยิ่งทำให้คนเนี่ยเกลียดพูดให้คนเกิดศัตรูเกิดกลายเป็นมีศัตรูจากคำพูดด้วยซ้ำดังนั้นเราก็ไม่ควรจะเอาเบอร์4มาใส่ใน เบอร์โทรศัพท์บางคนนะบางคนแต่บางคนก็ถ้าเอา4มาใช้ก็ควรจะจับคู่เป็น4กับ5 5กับ4เพื่อให้มีสติสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะเพราะเลข4จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอา4โดดๆเนี่ยมันจะเป็นคนที่พูดเก่งเจรจาช่างเจรจาช่างชอเลาะพูดจาอย่างงู้นอย่างนี้ดังนั้น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับดังนั้นเมื่อเรารู้ตัวเลขแล้วว่าเรามีเลขมหามงคลเป็นเลขอะไรแล้วนี่นะฮะเรามีวิธีเสริมดวงโดยการที่ว่าเมื่อเราซื้อลอตเตอรี่หรือเวลาเราทำบุญปกติทั่วไปเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีเสริมดวงโดยวิธีนี้นะสำหรับคนที่ เกิดแต่ละวันนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะคือมันทำบุญโดยการที่ว่า ด้วยดอกบัวส้มหรือองุ่นนะครับหรือลองกองมะม่วงดอกดาวเรืองแล้วก็ทำบุญด้วยน้ำแล้วก็ปล่อยปลาเกินมากกว่าอายุนะครับแล้วก็ถ้าปลาที่จะปล่อยเป็นพวกปลาไหลหรือปลาดุกนี่ครับจะเสริมเรื่องการเงินหรือเสริมดวงวาสนานะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะคนที่เกิดวันจันทร์นะทำบุญด้วยน้ำนะถ้าผลไม้ก็ทำบุญผลไม้ด้วยก็มีส้มลิ้นจี่ดอกบัวสีขาวหรือสีเขียวก็ได้นะครับแล้วก็ปล่อยปลาดุกนะฮะอันนี้คือปล่อยปลาดุกอย่างเดียวนะฮะจะมากกว่าอายุก็ได้ตัวเล็กๆนะครับคนที่เกิดวันอังคารนะฮะก็คือทำบุญด้วยน้ำนะก็ถวายพระไตรจีวรสม่ำเสมอและมียารักษาโรคนะครับแล้วก็จะมีดอกดาวเรืองดอกลักก็ได้หรือดอกบานไม่รู้โรยก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าผลไม้ก็คือควรเป็นส้มโอลูกใหญ่ๆนะครับเพราะว่าจะส่งผลให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะครับหรือว่าถ้าปล่อยปลาก็จะมีพวกปลาดุกปลาไหลปลาหมออันนี้ก็ปล่อยได้นะครับแต่ว่าก็ควรปล่อยปลาเลขเป็นตามจำนวนคู่ก็พอนะบางคนปล่อยตามอายุปล่อยเป็น10 กิโลมันจะกลายเป็นเกิดมลภาวะทางน้ำนะครับแต่ปล่อยเป็นลูกปลาก็จะดีกว่านะครับก็ประหยัดเงินด้วยนะครับ คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคือทำบุญด้วยส้มโอผลไม้นะคือส้มโอมะม่วงองุ่นลองกองน้ำนะฮะน้ำนี่คือสำคัญเลยนะครับแล้วก็ถวายพระไตรจีวรแล้วก็รองเท้าแล้วก็ร่มนะอันนี้คือเป็นหลักยืนพื้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะฮะคือทำบุญด้วยพระไตรจีวรมียารักษาโรคมีน้ำนะฮะแล้วก็ปล่อยปลาหมอจะปล่อยมากกว่าอายุหรือปล่อยเลขคู่ก็ได้นะอันนี้คือตามกำลังทรัพย์นะฮะคนที่เกิดวันพฤหัสนะทำบุญด้วยดอกบัวสีขาวนะฮะคือเวลาไปซื้อดอกไม้เนี่ยเราอาจจะซื้อเลือกดอกบัวที่เป็นสีขาวนะแล้วก็เป็นดอกดาวเรืองนะครับหรือถ้าเกิดหาไม่ได้ก็จะเป็นพวกดอกลักก็ได้หรือดอกบานไม่รู้โรยก็ได้นะผลไม้เนี่ยได้หมดเลยนะมีทั้ง ลิ้นจี่องุ่นส้มมะพร้าวแล้วก็ของใช้ก็จะมีควรทำบุญด้วยร่มหรือรองเท้านะครับเพราะว่าอะไรคนที่เกิดวันพฤหัสควรจะทำบุญด้วยร่มกับรองเท้าเพราะว่า คุณจะได้มีร่มโพล่มไทรชีวิตคุณจะได้ร่มเย็นเป็นสุขนะครับแล้วทำด้วยรองเท้าเพราะว่าคุณจะได้มีคนคอยอุปถัมภ์คอยผลักดันหนุนเสริมดวงคุณหนุนคุณผู้ใหญ่จะได้อุปถัมภ์หนุนคุณเพราะว่าบางทีเนี่ยดวงชะตาคุณมีบุญวาสนาที่มีคนอุปถัมภ์หนุนอยู่แล้วนะแต่บางทีมันทำคุณคนไม่ขึ้นดังนั้นการที่คุณทำบุญด้วยรองเท้าก็จะได้มีคนคอยช่วยเหลือคุณจะได้มีบริวารนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าปล่อยปลาคือปล่อยปลาไหลปลาหมอปลาดุกได้ตามสะดวกนะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะทำบุญด้วยผลไม้ก็คือมีส้มมีส้มโอลิ้นจี่แล้วก็มีน้ำนะครับส่วนถวายก็คือพระไตรจีวรและหมั่นด้วยถวายด้วยยารักษาโรคนะครับก็คือถ้าอยากจะปล่อยปลาก็มีปลาไหลกับปลาหมอนะครับที่จะปล่อยได้นะก็คือปล่อย2ตัวก็พอนะฮะส่วนวันเสาร์นะครับทำบุญด้วยน้ำนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะทำบุญผลไม้ก็จะมีมะม่วงนะครับส้มโอนะครับถ้าเป็น ดอกบัวก็เป็นดอกบัวสีขาวนะครับหรือดอกดาวเรืองและอยากจะเสริมดวงก็คือเป็นผ้าไตรจีวรนะอันนี้เฉพาะบางคนที่หาได้มีปัจจัยก็ถวายผ้าไตรจีวรนะถ้าหาไม่ได้ก็เป็นผ้าสบงอย่างเดียวก็ได้นะคนที่เกิดวันเสาร์นะแต่ถ้าเราไม่สะดวกผ้าไตรจีวรเรายังไม่ว่างไม่มีปัจจัยพอเพราะราคามันเกือบพันอย่างเงี้ยนะฮะก็เอาตามของพวกนี้ก่อนแล้วก็เป็นผ้าสบงหรือผ้าอาบน้ำฝนก็ได้นะครับอันนี้นะก็ลองไปพิสูจน์กันดูนะครับแต่ซื้อตัวเลขตามที่เป็นเลขมหามงคลของเราเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่รู้จะซื้อเลขอะไรซื้อเลขมหามงคลประจำตัวเราเลยนะผมบอกเลยมันจะต้องมีแน่นอนครับคือซื้อแค่ งวดละชุดงวดละชุดก็ได้นะอันนี้ลองไปพิสูจน์กันดูนะครับก่อนจบรายการอุดหนุนสินค้าเทียนหอมชาและชาเนลซึ่งเป็นเทียนหอมที่ผมทำเองนะใส่น้ำมันเสร็จหลวงผงไปด้วยนะจุดและอธิษฐานนะในห้องพักห้องนอนได้เพราะว่าเป็นไข่ถั่วเหลือง 100% ไม่มีสารเคมีนะครับแล้วก็จุดแล้วไม่มีควันด้วยนะครับเทียนหอมสมุนกากสมุนและก็สมุนไพรหอมนะเทียนหอมนี่คือจากไข่ถั่ว 100% จุดในห้องนอนจุดอธิษฐานเพราะใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงด้วยนะครับก็วันนี้รายการมีข่าวมาเล่ากราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปขอให้ผลบุญนี้ขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ